สวัสดีครับ ควาญหำนะครับ วันนี้เราจะลองเอาผลไม้ สละนะครับ มาให้สาวิตรีกินนะครับ ลองดูว่าสาวิตรีจะกินหรือเปล่านะครับ กินได้หรือเปล่าสาวิตรีอาปาก อึ๊บ เฮ้ย กินได้ครับกินได้ครับ กินนะครับ หนามแค่นี้ไม่สะทกสะท้านเขานะครับ อีกหนึ่งนะครับ อึ๊บโอ้เจ็บมือโอ้ โอ้ โอ้เด็กก็ลองอ่ะ อีกหนึ่ง ลูกนะครับโอเค อาปากแล้วเธอ อึ๊บโอ้โหกินได้นะครับ ไม่ขนามือสาวิตรีเลยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ